รามิเรซ-เทย์เลอร์ ชั่งเท่ากันเป๊ะ พร้อมชิงความเป็นหนึ่งของรุ่น 140 ปอนด์ โฮเซ่ รามิเรซ แชมป์โลกรุ่น 140 ปอนด์ของ WBC WBO ชาวอเมริกัน เชื้อสายเม็กซิกัน ควงคู่จอช เทย์เลอร์ แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ IBF WBA Super World และเดอะริงชาวสกอตแลนด์ ผ่านการชั่งน้ำหนักสบายๆ ด้วยกันทั้งสองคน และน้ำหนักก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน โดยที่รามิเรซและเทเลอร์นั้นขึ้นชั่งครั้งเดียวผ่านพิกัดเท่ากันที่ 139.6 ปอนด์ เบากว่าพิกัด 0.4 ปอนด์ทั้งคู่ และทั้งสองคนก็ไม่มีอาการอิดโรยใดๆให้เห็น หากว่ารามิเรซทำสำเร็จในไฟต์นี้ เขาก็จะกลายเป็นนักชกเชื้อสายเม็กซิกันคนแรก ที่ได้ครองแชมป์โลกสถาบันหลักครบทุกเส้นเป็นคนแรก และทำสถิติได้ก่อนซาอูล อัลวาเรซนักชกคนดังเลือดเม็กซิกันแท้ๆเสียอีก ส่วนทางด้านเทเลอร์นั้น ถ้าชนะในไฟต์นี้ เขาก็จะกลายเป็นนักชกสกอตแลนด์คนที่ 2 ที่ได้ครองแชมป์โลกสถาบันหลักทุกเส้นในเวลาเดียวกัน ต่อจากเคนบูชแนน อดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของ WBC เมื่อยุคครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา โดยการชกของทั้งคู่นั้นจะมีขึ้นที่ Virgin Hotel Las Vegas ในคืนวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ ตามเวลาในท้องถิ่น และจะขึ้นเวทีประมาณ 7 นาฬิกาของวันอาทิตย์ตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง ESPN ESPN Plus ESPN The Protest และ Fight TV นั่นเอง